ทารกโชคดี
ทารกโชคร้าย
น้องๆชอบทารกคนไหนคอมเมนต์มาเลย ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เราอะเป็นแฝดพี่ ตั้งแต่เกิดมามีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเราเสมอ ส่วนเราเป็นแฝดน้อง เกิดมามีแต่ซวยซวยซวยแล้วก็ซวย ทำไมต้องเกิดมาโชคร้ายขนาดนี้เนี่ย
ทารกโชคดีเมื่อร้องไห้
ตายแล้วคุณหนูร้องไห้พร้อมกันเลยเหรอเนี่ย เราเป็นพี่เลี้ยงคนเดียว จะวิ่งไปหาใครดีระหว่างแฝดพี่หรือแฝดน้อง แฝดน้องหรือแฝดพี่โอ้ยงงไปหมดแล้ว งั้นไปหาแฝดพี่ก่อนละกัน
แจ๋วมาแล้วค่ะคุณหนูไม่ร้องนะคะโอเอโอเอโอเอฮ่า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 
ทารกโชคร้ายเมื่อร้องไห้
ร้องไห้จนเสียงแห้งหมดแล้ว พี่เลี้ยงก็ยังไม่มาเลย ร้องเองก็ต้องหายเอง
ทารกโชคดีเมื่อถูกอุ้ม
นอนหลับนะคะคุณหนู สัมผัสที่อ่อนโยนของแจ๋วจะทำให้คุณหนูหลับสบาย ง่วงจังเลย ขอหลับก่อนนะ
ทารกโชคร้ายเมื่อถูกอุ้ม
นอนนะคะคุณหนู เดี๋ยวแจ๋วกล่อมโอ้ยมดกัดนี่เนี่ยโอ้ยคุณหนู โอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะ หัวกระแทกพื้นด้วย โตขึ้นเราจะเออปะเนี่ยทำไมเราถึงโชคร้ายแบบนี้
ทารกโชคดีดวง
อาหารมาแล้วค่ะคุณหนู ฝีมือแจ๋วรับรองอร่อยเด็ดอัมอัมอัมคุณหนูแฝดพี่ อัมอัมอัมคุณหนูแฝดน้อง คุณหนูแฝดพี่ คุณหนูแฝดน้อง คุณหนูแฝดพี่ คุณหนูแฝดน้อง
เหลืออาหารคำสุดท้ายจะให้ใครดี ระหว่างคุณหนูแฝดพี่ หรือคุณหนูแฝดน้อง
คุณหนูค่ะคำสุดท้ายแจ๋วให้คุณหนูค่ะ
อร่อยจังเลย ทารกโชคร้ายดวง
หนูแฝดน้องแจ๋วขอโทษนะคะ ครั้งหน้าแจ๋วจะทำมาให้เยอะกว่านี้ค่ะ เรายังไม่อิ่มเลย
ทารกโชคดีดื่มนม
ได้เวลาดื่มนมแล้วค่ะคุณหนู อันนี้นมของคุณหนูแฝดพี่ อร่อยจังเลย ขอบคุณนะพี่แจ๋ว
ทารกโชคร้ายดื่มนม
และนี่นมของคุณหนูแฝดน้องค่ะ อีทำไมนมมันเปรี้ยวจังเลยเนี่ย
ตายแล้วนมหมดอายุนี่นาเราให้คุณหนูดื่มนมหมดอายุเข้าไปเหรอเนี่ยเฮ้ย
ซวยอีกแล้วเรากินนมบูดเฉยเลย
ทารกโชคดีทานข้าว
วันนี้แจ๋วทำข้าวต้มปลามาให้คุณหนูทานค่ะ เดี๋ยวคุณหนูแฝดพี่ลองทานดูนะคะอ้ำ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 อร่อยจังเลย น้ำซุปก็กลมกลมปลาก็นุ่มนุ่มแทบจะละลายในปาก
ทารกโชคร้ายทานข้าว
ต่อมาก็คุณหนูแฝดน้องค่ะอ้ำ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 ช่วยด้วยก้างปลาติดคอ
ทารกโชคดีเมื่อฉี่
ฉี่เต็มผ้าอ้อมแล้วอ่ะพี่แจ๋วเปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนูหน่อย ได้ค่ะคุณหนู เดี๋ยวแจ๋วเปลี่ยนผ้าอ้อมให้นะคะ
ทารกโชคร้ายเมื่อฉี
พี่แจ๋วหนูก็ฉี่เหมือนกัน
่
เปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนูด้วย ตายแล้วคุณหนูแจ๋วขอโทษค่ะผ้าอ้อมหมดค่ะ เดี๋ยวแจ๋วรีบไปซื้อแป๊บนึงนะคะคุณหนู
ทารกโชคดีเมื่อฝัน
นอนดีกว่า หลับตาทีไรฝันเห็นแต่นางฟ้า สงสัยเราอ่ะต้องเป็นลูกรักพระเจ้าแน่เลย
ทารกโชคร้ายเมื่อฝัน
ส่วนเรานะ หลับตาทีไรฝันเห็นแต่ผีไม่อยากนอนเลย ทารกรวย ทารกจน
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ ทารกรวยบ้าน
เป็นยังไงบ้างทุกคน ดูบ้านเราสิ ใหญ่โตโอ่อ่าเลยใช่ไหมล่ะ เราอ่ะเป็นลูกคุณหนูด้วยนะ
ทารกจนบ้าน
นี่คือบ้านของเรา เราอยู่กระท่อมน้อยท้ายหมู่บ้าน
ทารกรวยพี่เลี้ยง
เวลาพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน เราก็มีพี่เลี้ยงคอยดูแล และนี่คือพี่เลี้ยงของเรา
คุณหนูค่ะได้เวลาอาหารกลางวันแล้วค่ะ
ไม่ได้ล็อกเข้ามา มีอะไรกินบ้าง
ทารกจนพี่เลี้ยง
เราไม่มีพี่เลี้ยง เรามีแต่ยายที่คอยเลี้ยงดูเรา หลานเอ้ย ยายมาแล้ว
ทารกรวยห้องนอน
ห้องนอนของเรา พ่อแม่ตกแต่งให้อย่างสวยงาม ดูสิ น่านอนใช่ไหมล่ะ มีตุ๊กตาเต็มเลย
ทารกจนห้องนอน
เราไม่มีห้องนอนส่วนตัว เรานอนรวมกับทุกคน ถึงคับแคบ แต่ก็อุ่นใจ
ทารกรวยของเล่น
และนี่คือห้องของเล่นของเรา อยากเล่นอะไรก็เลือกได้เลย เพื่อนๆอยากได้ของเล่นไหม เดี๋ยวเราแบ่งให้ พี่แจ๋ว หนูอยากเล่น Pop It มาแล้วค่ะคุณหนู นี่ค่ะ Pop It
ทารกจนของเล่น
พ่อแม่ของเราไม่มีเงินซื้อของเล่นให้หรอก เราเลยเล่นอะไรก็ได้ที่หาได้ทั่วไป เล่นถุงก๊อบแก๊บไปก่อนแล้วกันนะหลาน
ทารกรวยอาหาร
พี่แจ๋วหนูหิวแล้ว วันนี้มีอะไรกินบ้าง คุณหนูค่ะ วันนี้พี่แจ๋วทำโจ๊กปลาแซลมอนจากลุ่มน้ำอเมซอนให้คุณหนูทานค่ะอ๋อฮะน่ากินจังเลย
ทารกจนอาหาร
ยายจ๋าหนูหิวข้าวแล้ว วันนี้ยายทำกล้วยน้ำว้าบดมาให้กิน กินกินไปก่อนแล้วกันนะหลาน
ทารกรวยเมื่อร้อน
ร้อนจังเลยอ่ะพี่แจ๋ว เปิดแอร์ให้หนูหน่อยสิ ได้เลยค่ะคุณหนู เกิดมารวยก็เงี้ย ไม่ต้องทนร้อน
ทารกจนเมื่อร้อน
ยายจ๋าหนูร้อนมากเล ย เดี๋ยวยายพัดให้นะลูก เย็นสบายจังเลยจ้ะยาย
ทารกรวยเมื่อขับถ่าย
พี่แจ๋ว หนูฉี่เต็มแพมเพิร์สแล้วเนี่ยมาเปลี่ยนให้เดี๋ยวนี้เลย รับทราบค่ะคุณหนู
ทารกจนเมื่อขับถ่าย
ยายจ๋าหนูฉี่เต็มที่นอนเลย ยายไม่มีเงินซื้อแพมเพิร์สเดี๋ยวยายเอาผ้ามาเช็ดให้นะหลาน
ทารกรวยเพลง
ได้เวลานอนแล้วเดี๋ยวพี่แจ๋วเปิดเพลงให้คุณหนูฟังนะคะ เพลงเพราะจังเลย ง่วงแล้ว
ทารกจนเพลง
ง่วงแล้ว หลับซะนะเดี๋ยวยายร้องเพลงกล่อม นอนสลาลับตาแม่สิกอม
ทารกรวยเมื่อหิวขนม
พี่แจ๋วหนูอยากกินขนม พาไปเซเว่นหน่อยสิ ได้ค่ะคุณหนูเดี๋ยวพี่แจ๋วพาไปซื้อนะคะ
ทารกจนเมื่อหิวขนม
ยายจ๋าหนูหิวขนมจังเลย ยายไม่มีเงิน ไว้แม่เองส่งเงินมา เดี๋ยวยายซื้อให้กิน
ทารกรวยเมื่อแม่ไปทำงาน
เวลาแม่ไปทำงาน เราก็จะอยู่กับพี่เลี้ยง
ทารกจนเมื่อแม่ไปทำงาน
เมื่อพ่อกับแม่ไปทำงาน ก็จะฝากเราไว้กับยาย